ทำ ไอ เอฟ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทำได้บ่อยแค่ไหนถึงจะดีตอบคำถามเพื่อนที่ถามมานะคะ ถ้าคุณคิดว่าการอดอาหาร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ยิ่งทำบ่อยยิ่งดี บอกเลยค่ะว่าอันตราย วันนี้หมอจะมาบอกว่าทำบ่อยแค่ไหนถึงจะดี การทำ ไอ เอฟ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรืออดยาว สาม วัน ร่างกายจะดึงไขมันมาใช้ อินซูลินลดลง และมีการซ่อมแซมเซลล์หรือว่า Autophagy ดีมาก แต่ถ้าทำถี่เกินไปเสี่ยงเสียกล้ามเนื้อ ขาดสารอาหาร ฮอร์โมนเพี้ยนโดยเฉพาะในผู้หญิง แล้วทำได้บ่อยแค่ไหนถึงจะดี สำหรับคนทั่วไปเดือนละหนึ่งครั้งก็พอแล้ว แต่ถ้าแข็งแรงมากอาจจะทำได้ทุก สี่ถึงหก สัปดาห์ แต่ไม่ควรทำทุกสัปดาห์ค่ะ จำไว้ว่าการอด สิบหกแปด หรือ สิบแปดหก ทำเป็นประจำจะได้ผลยั่งยืนและปลอดภัยกว่าการอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงบ่อยๆ สนใจการทำ ไอ เอฟ พิมพ์สนใจมานะคะ